สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนายูสวัสดีทุกท่านนะคะ ขณะที่ฝรั่งทำคลิปอวยคนไทย ว่าคนไทยมีจริยธรรมสูง มีความซื่อสัตย์สุจริตสูง วางสิ่งของมีค่าใดๆก็ไม่หาย ปล่อยไว้เป็นครึ่งชั่วโมง กลับมาของยังอยู่ที่เดิม แต่รัฐบาลกลับบอกว่าจริยธรรมเป็นเรื่องจุกจิกไม่สำคัญ พร้อมที่จะแก้กฎหมายตัวนี้ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับลักเล็กขโมยน้อย ฉ้อโกง เพราะว่าจริยธรรมมันไม่สำคัญ ฉันอยากจะเป็นรัฐมนตรี ฉันก็จะแก้กฎหมายตัวนี้ เพื่อที่ฉันจะได้เข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรี เพราะว่าจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตมันไม่สำคัญ เรื่องกระจุกกระจิกไม่ต้องเอามาเป็นประเด็น เห็นไหมคะ มันแตกต่างจากประชาชนคนไทยที่รักและก็มีความซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรมในตัวตนเองสูง แต่รัฐบาลกลับบอกว่าเป็นแค่เรื่องจุกจิกไม่สำคัญ ต่อไปคนที่เข้าไปขโมยของในห้างใหญ่ๆ หรือในเซเว่นเซเว่นในร้านของชำต่างๆ หยิบฉวยโอกาสนะ เอานมไปสักกล่อง แพมเพิร์สสักแพ็ค เพราะว่าเรื่องจริยธรรมไม่สำคัญ ลักเล็กขโมยน้อยมันจุกจิกอะ เพราะฉันไม่มีไง ฉันจนไง ฉันก็เลยต้องเข้าไปขโมยไง เพราะมันไม่สำคัญ เขาแก้กฎหมายมาแล้วนี่ จุกจิกแค่นี้ไม่สำคัญ ไม่ต้องใส่ใจ คราวหน้าฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย อย่าลืม save ตัวเองให้มากๆนะ อย่าวางของมั่วล่ะ เพราะว่าจริยธรรมไม่สำคัญแล้ว ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ต่อไปอาจจะวางแค่เสี้ยววิก็หายได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ